สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์พี่น้อง วันอาทิตย์ทั้งวัน โอ้ ร้อนจัด ปลัดบอกครับ ปลัดลาออกยังบอกว่าจัด พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตี๋ Sany sy200c เอ๊ะ น่าจะเปิดบ่อเก่า เจอกับเจ้าโรโบคอป 210 ครับ 4HK ดินเหนียวแข็งโป๊ก เอ้ย ไหวไหม 4HK ครับ ใส่เต็มกล่อง เอ๊ะ งานเที่ยวแน่เลยเนี่ย ไม่ใช่งานเหมาครับ เพราะว่าทีมงานเสี่ยเจี๊ยบเนี่ยไม่หวงดินครับ จัดเต็ม โอ้ เดี๋ยวมาดูก่อน มาดู Sany sy200c โอ้ย เปิดบ่ออยู่ประมาณหนึ่งงานนะครับ ประมาณงานเดียว สองงานได้เนาะ ไม่ถึง ร่วมด้วยช่วยกัน ช่วงนี้หน้าแล้งก็จัดเต็ม ซีรีส์ 500 ครับ หรือว่าเจ้าเมกา เครื่องยนต์ก็ยังดูเปรี๊ยะครับนะ ทรวดทรงองค์เอว เอ๊ะ ตัวนี้นี่จะ 6,000 ชั่วโมงนะพี่น้อง คันนี้แกะป้ายแดงมาสำหรับ Sany sy200c ช่วงนั้นน่าจะ เอ้ย สมัยนั้นน่าจะ 3 ล้านมีทอนนะตอนนั้น ปัจจุบันก็ 3,990,000 ครับ รุ่นนี้ 200C ประหยัดครับ ประหยัด นี่วันละประมาณ 3,500 ครับ 3,000 3,500 ตักมีแต่ 100 กว่าเที่ยวแล้วนะ 103 104 105 200 ก็ได้พี่น้อง <laughs> นี่ก็ รถดำก็เก่านอกนะพี่น้อง เป็นรถญี่ปุ่น รถแชสซีสร้างโดยคนไทยนะครับ หกน็อตหน้าหลัง ยาง 8.25 R16 จัดเต็มครับนะ โอ้ดินแข็งนี่ มิตซูบิชิครับ CM50 158 พลังม้าครับ โอ้ ไม่ห่วงดินไม่ห่วงดินน้อง งานเที่ยวแล้วเนี่ยเอาไป เอ๊ะตัวนี้น่าจะ JO8 น่าจะ8 JO7E ป่ะนะประมาณ 7E ครับนะ 7E หรือ 8E นี่หรือว่า 8C ใช้ได้หมดครับ โอ้สมรรถนะใช้ได้นะ แข็งแกร่ง หนุ่มตีนี่ 0.90 ลูกบาศก์เมตรครับ bucket ของเขา 21 ตันครับตีไปเลย ใบแท็ก 80 เซนแล้วเลย7 carrier 2กาดข้างละตัว เปรมันตัว X หลอดไฟ LED จอทัชสกรีนแอร์เย็นเครื่องเสียงเพราะ ที่ชาร์จมือถือ เบาะนุ่มครับ ดูแลโดยแม็ก Sany มิซูบิชิ สี่สูบ common rail ครับ Made in Japan เอาปูไปก่อน เดี๋ยวจะมีเห็นว่าดำเล็กจะมาด้วยนะ นี่น่าขยายสระตรงนี้ ดูครับ บ่อแต่ว่าไม่มีน้ำนะ รอน้ำฝนอย่างเดียวครับ เกาไปด้วย <laughs> เหลืออีกประมาณ 8-9 เดือนก็จะเสร็จแล้วจะเสร็จงวดนะ สู้อีกหน่อยสู้อีกหน่อย6 6 8 48อยู่ประมาณ 500,000 นะพี่น้อง จบแล้ว รถก็ยังรออยู่ช่วงล่างยังเต็มนะ เดี๋ยวดูการขุดสระนี่ขุดให้ฟรีน้องขุดให้ฟรี อาจจะต้องซื้อดินด้วยครับนะ แต่ว่าชาวบ้านก็จะได้ดินได้น้ำใช้พี่น้อง น้ำใช้ไม่ต้องหนีไปไหน นะ ได้น้ำใช้หน้าฝน น้ำใช้ก็จะ ดีครับดี ไม่ต้องให้รัฐช่วยครับพี่น้องนะ ให้ชาวบ้านขุดกันเองนี่แหละตามจริงก็ น่าจะให้ครับน่าจะให้โอกาสตรงนี้ นะครับ ต้องไปยุ่งยากครับนะ รถใครที่มีรถขุดก็ขุด ให้ชาวบ้าน ได้น้ำใช้นะครับ ได้ดำรงชีวิต ได้ปลูกผักขาย เลี้ยงโคกระบือครับมีน้ำนะครับปลูกผักสวนครัว ชีวิตดีขึ้นครับนะ แต่ว่าถ้ารอแต่ผู้ใหญ่ช่วยโอ้ยลำบากนะ จะลำบากมาก นะครับ ต้องมีกระบวนการเยอะ ถ้าผู้ใหญ่มองเห็นก็ตรงนี้ครับนะ ขุดฟรีเลย ขุดบ่อฟรีนะครับ แล้วก็ใครที่มีแมคโครก็ขุดฟรีนะครับ เอาดินไปถมที่ถมทาง น้ำไม่ท่วม ไม่เดือดร้อนครับ ดีครับนะ คือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ผมว่าดีมากครับนะ สนใจ Sany ก็จัดไปนะครับ แม็ก Sany 3,990,000 ครับ 200C ดาวน์ 10% นะครับ ส่งกันยาวๆ 48 เดือน PM 7000 ครับนะ warranty น่าจะประมาณ 4,000 ครับนะ อากาศร้อนมาก <laughs> บุรีรัมย์ร้อนจริงๆ ตับจะแตกพี่น้องเอ้ย สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck นะครับ ส่วนรถขุดถามว่ารายได้โอเคไหม ถ้ามีงานก็โอเคครับพี่น้อง นี่ก็ส่งงวดเดือนละ 2,000 นะ เดือนละ 2,000 นะ ไม่ธรรมดานะครับ 30 วันก็ 60,000 นะ ขุดบ่อก็ต้อง ก็ขุดดินนะครับ รถขุดก็ต้องอยู่กับดินแหละ <laughs> ทีนี้ถ้าขุดอ่างเก็บน้ำ ขุดห้วยหนองคลองบึงนะครับ ก็ต้องเป็นทางงบผู้ใหญ่เนาะ แต่นี่ว่าบ้านๆ เราก็ต้องทำมาหากินนะครับ ไปถมที่ปลูกบ้าน ถมทำไม ถมไม่ให้น้ำท่วมนะครับ ไม่ให้น้ำท่วม แล้วก็จะไม่เดือดร้อนผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ นี่ โอ้ ถอดปีกไปไหนเนี่ย โอ้ ถอดเหงือก ต้องถอดเหงือกออก เครื่องยนต์ไม่มีควันครับนะ ประหยัดดี ปั๊มคาวาซากิ K3V ครับ โอ้ สีแดง สีแดง ร็อกครับ ร็อก ร็อกในตำนาน เอ้ย ไหวไหมร็อกกี้ 195 โอ้ สบายมาก อึ๊บ โอ้ บ่อตรงนี้ก็ดินน่าจะ 200 เที่ยวได้ เอ๊ะ บ่อมันเล็กไปนะครับ ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปพี่น้องนะครับ นี่ปีหน้าก็เป็นไทยละ เป็นไทยก็สบายเนาะ ไม่มีงวดก็เก็บหอมรอมริบไปนะครับ ก็สนใจ Sany ก็จัดไปนะครับ เป็นรถที่ค่อนข้างจะมาแรง อ้าว ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ